สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ แก่งศิลาแคมป์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่คือ บรรยากาศวันนี้นะครับ แก่งศิลาแคมป์รถบ้านของเรา เสร็จเรียบร้อยแล้ว บ้านน้อยบนรถ ของเรานะครับ ที่นี่ก็มีห้องน้ำบริการ เป็นอย่างดีเลย นะครับ นี่ก็ บ้านน้อยบนรถของเรา ก็กางเรียบร้อย นะครับ ข้างล่างก็มี ออนนิ่งเปิดได้นะครับ วันนี้ที่นี่อากาศดีนะครับ ค่าบริการ คนละเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งร้อยบาท
ค่าบริการคนละ หนึ่งร้อยบาทนะครับมีไฟฟ้าให้ใช้ เป็นอย่างดีเลยมีร่มไม้ด้วยนะครับ นี่คือบ้านน้อยของเรา วันนี้นะครับ วันนี้วันที่
วันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เดือนสิบเอ็ด
สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด ปีสองพันยี่สิบสาม นะครับ ท่านใดสนใจจะมา แคมป์ที่นี่ก็เชิญเรียนเชิญได้นะครับ ตรงนี้ดีผมว่าตอนนี้ชาวบ้านเขา เข้ามาดูแลกิจการ หมายความว่าเป็นเป็นน่าจะเป็นของชาวบ้านดูแลเนาะก็เงินทองก็จะได้
ไปวิสาหกิจชุมชน
วิสาหกิจชุมชน นะครับเป็นการสนับสนุนชาวบ้านด้วยนะครับ ในนี้เราอยู่ริมน้ำเลยนะครับบรรยากาศดีทีเดียวครับ ริมน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ บ้านแก่งศิลา นะครับตรงนี้ แก่งศิลาแคมป์นะครับ ครับผมขอบคุณครับ